อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันหน่อยนะครับมีข่าวโหมเลยทีเดียวนะว่าโมนาโกเนี่ยจ่อปิดดีลคว้าทาคุมิมินามิโนะครับค่าตัวรวมประมาณ สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับมันเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วสำหรับโมนาโกกับมินามิโนะนะครับมาฟังกันหน่อย มีรายงานครับว่าโมนาโกเนี่ยใกล้ปิดดีลคว้าตัวทาคุมิมินามิโนะครับตัวรุกแบ็กอัพของลิเวอร์พูลครับมาร่วมทีมด้วยค่าตัวรวมประมาณ สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ แข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับย้ายมาจากซันบวกครับมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เนี่ยต้นปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวราวประมาณ เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์นะครับแต่กลับไม่สามารถสอดแทรกเข้ายึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้จนเริ่มมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องสำหรับมินามิโนะนะครับ ล่าสุดเนี่ยจากรายงานของสื่อหลายแห่งเลยทีเดียวนะครับยืนยันตรงกันนะว่าเป็นทางโมนาโกเนี่ยที่ใกล้จะปิดดีลคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมโดยสัญญายาวเนี่ยเป็นเวลาห้าปีนะครับโอ้โหถือว่าเซ็นสัญญายาวห้าปีนะครับหลังมีการตกลงสัญญาส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและเตรียมจะมีการตรวจร่างกายในภายหลังในขณะที่นักเตะตอนนี้นะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นบ้านเกิดอยู่นะครับ โดยนักเตะนะจะมีค่าตัวเบื้องต้นนะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ สิบห้า ล้านยูโรพร้อม add-on ที่จะทำให้ค่าตัวรวมเพิ่มเป็น สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ สิบแปด ล้านยูโรในอนาคตด้วยนะครับ มินามิโนะเนี่ยลงสนามให้ลิเวอร์พูลครับไป ห้าสิบห้า นัดในทุกรายการทำไป สิบสี่ ลูกนะครับกับ สาม แอสซิสต์และคว้าแชมป์ร่วมกับทีมเนี่ยสามรายการคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษคาราบาวครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพครับส่วนมากเป็นบอลถ้วยนะครับ มินามิโนะเนี่ยเป็นนักเตะที่ได้ลงในบอลถ้วยซะส่วนใหญ่นะให้กับลิเวอร์พูลนะครับและไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงจากฝั่งลิเวอร์พูลได้เลยนะครับไม่สามารถเป็น ตัวตายตัวแทนของใครได้เพราะว่าส่วนมากจะเล่นเป็นตัว backup มากกว่านะครับตัวรุก backup ให้กับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ก็น่าจะชัดเจนขึ้นครับว่าโมนาโกเนี่ยสอจะปิดดีลกับมินามิโนะแล้วนะครับโอ้โหก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จนะถ้าเขาย้ายไปนะครับผมก็ดูว่าเขาเนี่ยฟอร์มดีขึ้นอยู่แล้วสำหรับมินามิโนะครับฟอร์มดีวันดีคืนด้วยช่วงนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเกิดอยู่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับทาคุมิมินามิโนะนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ